Monster School ภาคไทยและมัสเกมเมอร์ทีวีวันนี้สอนวิชาต่อ นักเรียนวันนี้เรามีวิชาต่อสู้นะ yes ไปกันที่สนามบอลกันเลย นี่คือผู้ต่อสู้ของพวกนายทุกคนและนี่คือกล่องอาวุธสามารถเลือกได้แต่ละอย่างเลยเริ่มจากซอมบี้เลยเลือกอาวุธเลย ไหนดีนะ เอานี่ขึ้นไปเลย ประลองหน่อย คันหลังเกาหลังแป๊บ ชิว ใส่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่เอาไม่อยากดู
เอามันออกไป
ใช้แค่ระเบิด ระเบิดซะเลยอ่ะ เรียบร้อยตามาแล้วสไปเดอร์ไป นี่ตบหัว
ตา
เงือดาบ
ไม่ใช้ธนู
เฮ้ย
ฮะ รอชิวเลย
เฮ้ยชิวไปแล้วนะนี่หัน
ขอบคุณ
ยาพิษเว้ยไอ้โง่ yes
ตายซะ
ไม่เอา
อ๋ออะไรวะ
ตบไปว่าโถ่ย นี่ดูเปิดโลกกว้างมาก เฮ้ย ขึ้น โอ้ เฮ้ยอุ้ยตบ โอ้ยอย่าเขย่า หัวเลือดเลย เฮ้ย ไม่ ฮะวันนี้ ตีทุบ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่ตัวเล็กๆกูขอโทษลูก ไม่
นี่คือเกตที่ออก คืน ต่อมาตอนคืนต่อจากตอนวันนั้น
ครับ ฮีโร่
ขอบใจ ไหนดูสิ
ตบ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆกันสิเฮ้ยอยู่นิ่ง
ครับผม
ๆดีมากถ้าจะข้อความละ ผมอยากให้ เอกสารเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนเพิ่มในโรงเรียนของพวกเรานะครับเพื่อจะได้มีนักเรียนมีเพื่อนเยอะขึ้นจากฮีโร่บาย ส่งจดหมายเหรอ ต้องส่งเพื่อรับนักศึกษาเพิ่ม อ่ะ ข้าวครับผมเอาไปส่งให้หน่อย
ครับ เอ๊ะนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ นี่มันจดหมายนี่นะ รถจู่ อ่ะ เฮ้ยเพื่อนมาด้วยเร็วไหนวะ เราศึกษาเพิ่ม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย